นี่แหละครับหมากหวายครับ แต่ว่ามันบ่ทันสุกครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ มันจะเป็นลายๆครับ ลายคือเป็นคือลายงูนี่แหละครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ อีสานสำมะปี๋ มะลำมะลอยครับ สวัสดีปีใหม่ครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 2 มกราคม 2564 ครับผม มื้อมาออกกล้องเห็นหน้าค่าตากันแล้วก็สวัสดีปีใหม่กันละครับ ถือโอกาสนี้ทักทายพี่ทักทายน้องเลยครับผม มื้อนี้ก็ตั้งใจว่าสิมาย่างเลาะโคกครับ อยู่โคกหัวนานี่ล่ะ เพราะว่าสิมาเบิ่งหมากเล็บแมวครับ บ้านผมเอิ้นหมากกะแทวครับผม มาเบิ่งว่ามันมีบ่ มันสุกบ่ว่าซั่น แล้วก็ตั้งใจสิมาเบิ่งหมากหวายครับ หมากหวายผมมาเห็นมันตั้งแต่ตอนที่ผมมาฟาดข้าวพุ้นละครับ หมากหวายอยู่ทั้งหัวนานี่ล่ะ ว่าสิเอาไปกล้าเอาไปเพาะครับ มาเบิ่งว่ามันสุกไป มันเหลืองไป แล้วก็สิมาตัดเอาไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่อยู่ทั้งห้องหัว ห้องนาพุ้นล่ะครับ สิเอาไปเฮ็ดข้าวหลาม มันจะสิเป็นจั่งใดบุครับผม เดี๋ยวติดตามกันไปเด้อครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นโคกหัวนาครับ เดี๋ยวผมจะพาย่างเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ให้เบิ่งโดยรอบๆครับ ผมจะแพนไปรอบๆนี่แหละ เป็นโคกหัวนาเทิงสาที่ผมโดดน้ำนั่นแหละครับ นี่ก็เป็นต้นพอกครับผม ต้นพอกใหญ่ อันมีไอ้ฮังต่ออยู่เทิงๆครับ แต่ว่ามันห่างกันละ มันอยู่เทิงปลายพุ้น ผมเอาบ่ได้ นี่เป็นโคกหัวนาครับ อันสั้นแน่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอันดับแรกสิไปย่างเบิ่งไอ้หมากหวายครับ หมากหวายที่ผมเบิ่งไว้ ที่ผมเห็นไว้ ตอนนี้ก็โคกหัวนายามไอ้แล้งก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ ต้นติ้วครับ ต้นผักติ้วล่ะครับ ต้นติ้วส้มล่ะครับ ที่เอาไปซุปไปหยังนั่นล่ะ ไปใส่แกงเห็ดนะครับ หมากหวายที่ผมตั้งใจว่าสิมาเบิ่ง โอ้ นะครับ มันอยู่ทั้งพุ้นครับ มันสุกไปบุนี่ ทั้งโคกทั้งโน้นแห้งๆ สิล่ะครับพี่น้อง แต่ก่อนนี่โอ้ย กบหลายครับ หน้าฝนนี่ แต่ก่อนฮกกว่านี้ครับ เด้พี่น้อง ต้นหวาย นี่ครับต้นหวายครับ ต้นหวายใหญ่มีอยู่ 2-3 หม่องครับ เดี๋ยวเบิ่งหม่องนี้ก่อน นี่นะครับ โอ้พี่น้องนี่หมากมันครับ บ่ทันสุกนะพี่น้อง นี่แหละครับหมากหวายครับ แต่ว่ามันบ่ทันสุกครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ มันจะเป็นลายๆครับ ลายคือเป็นคือลายงูนี่แหละครับ มันคือเกล็ดงู หลายจุ่มอยู่ครับ หลายพวงอยู่ครับผมนะ 1 2 3 4 5 6โอ้พี่น้องหลายอยู่ ผมคิดว่าผมจะเอาไปกล้าครับ ว่าตอนนี้มันบ่ทันสุก นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่งพี่น้องว่ามันเป็นยังไง นี่แหละครับหมากหวาย นี่มันก็ยังดิบอยู่ครับ แกะเบิ่งครับ นี่ครับ เปลือกมันก็จะแกะออกมาเปลือกมันจะเป็นจังซี่ครับ พี่น้องอันนี้ก็เป็นหมากมันครับ มันก็เป็นในมันครับ เอาไปตำก็ได้เลยครับนี่ เอาไปตำกิน เอาไปตำเมียงครับ นี่แหละครับพี่น้องหมากหวายครับ ตอนนี้มันก็เป็นฝาดๆอยู่ครับผม มาเมื่อท่านสุกครับ มันจะเป็นฝาดๆสมๆครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ้ง นี่ครับ หมากมันที่เป็นจังซี่ นั่นก็จะมีในมันครับ กับมีนวลมัน เป็นสมๆแล้วครับอันนี้มัน ปล่อยง่ายมันกำลังเหือมครับ แต่ว่ามันยังมันสุกมันสุกมันก็สิ บ่เหลือรสฝาดครับแต่ว่าตอนนี้มันยังฝาดหน่อยๆอยู่ ผมตั้งใจว่าผมจะมาเอาตอนมันเหลืองๆแล้วผมจะเอาไปก้าครับ ผมจะเอาไปเพาะ นี่แหละครับกับบ่ท่าน ได้เพาะเอาครับพี่น้อง บ่ท่านได้เพาะเอาไปเพาะแล้วครับ เดี๋ยวถ่าจังหน่อยก่อน ถ้ามันหล่นลงนี่ก่อนกับ ผมก็สิเก็บเอาแถวนี้แหละโอ้เดี๋ยวผมเห็นหมากมันสุกมันหล่นลงนะครับเดี๋ยวผมเก็บให้เบิ้ง นี่ครับพี่น้อง หมากมันสุกครับมันหล่นลง มันจะเป็นจังซี่ครับ นี่แหละครับ หมากหวายที่มันสุกครับ นี่ครับตัวมันสุกจะเป็นจังซี่ครับผม เปลือกมันก็จะเป็นสีน้ำตาลครับ แต่มันก็สิหล่น อันนี้ก็เฮาก็เอาไปเพาะได้แล้วครับ เดี๋ยวซุมนี้ยังบ่ทันเพาะได้เพาะอยู่ครับ บ่ทันเพาะนั่นอยู่ บ่ทันให้ผมสิรถถามันแก่จัดๆก่อนแต่ผมยังสิมาเอา หาพี่น้องหมากหวายบ่ทันเพาะเอาครับผม เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง หมากเล็บแมวครับหมากกะเทวว่ามันสิมีบ่ นี่ต้นกุงครับ ต้นกุงน้องเห็นใบกุงอยู่ครับนี่ นี่ครับใบกุงเป็นจังซี่แหละครับ แถวหน้าผมนี่จะบ่มีต้นซาดครับมีต้นกุง ยอดกุงมันออกใหม่ มันก็จะเป็นสี แดงๆครับ อันนี้ต้นหนามแทงครับ ต้นหนามแทง หมากมันจะกลมๆเอาไปซัก เอามันสิเป็นฟองครับตอนยังน้อยผมก็เอาไปตี แล้วก็เอาไปซัก ส่งครับผมซักเสื้อซักผ้า ครับอันที่เขาเอาไปเฮ็ด ประดิษฐ์เป็นงานประดิษฐ์เฮ็ดโตมดนั่นแหละครับ รอด ต้นพอกไง นี่แหละครับ โอ้นะครับพี่น้อง คุณครับผม ต้นหมากเล็บแมวครับต้นหมากกระแทวครับ มีบ่บู้ครับ โอ้พี่น้องบ่มีครับมันล้นหมดครับนี่ นี่แหละครับต้นหมากกระแทวครับ คือต้นหมากเล็บแมวนะครับมันท้องถิ่นเป็นห้องกันแต่บ้านผมห้องหมากกระแทวครับ โอ้นี่ก็บ่มีครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกทั้งต้นหนึ่งครับ นี่เด้พี่น้องมีอยู่นี่ นี่ครับมีอยู่ครับ นี่พี่น้อง เล็บแมวโอ้ย กระแทวหรือหมากเล็บแมวครับนี่ครับ นี่ครับสุกอยู่ครับ โอ้ยโอ้ยมดแดงมดแดง เมื่อกี้เนี่ยบ่มีครับผมมีหน่อยเดียว แล้วผมตอนนั้นผมเห็นอยู่ทั้งนี้แหละ ได้กินบ่เนาะได้กินอ่างพี่อ่างน้องบ่เนาะ โอ้ยครับเห็นบ่ มันล้นเหมือนครับพี่น้อง เห็นต้นมันครับ เนี่ยครับต้นหมากเล็บแมวครับ ล้นเหมือนแล้วไหม โอ้นี่เด้พี่น้อง บ่สุก เอ้ยยังดิบอยู่นี่ ไหนหมากสุกมันอยู่ใส่ละบัดนี่ อุ้ย โอ้หุ่นพี่น้อง อยู่สูงแท้ ผมก็สิเอาได้ โอ้บ่ได้กินซ้ำพี่น้องนี่เด้พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับนี่ เนี่ย กินไม้ปีก่อน ไปทางนี้ ทางนี้ก็มีอยู่ครับ ครับกำลังเหือมครับนี่ ส้มครับ บ่หวานเพราะว่ามันเหือมมันบ่สุก เดี๋ยวหาหน่วยสุกก่อนครับ เอ้ยหน่วยสุกก็บ่มีพี่น้อง ไปทางใดล่ะ โอ้อยู่ไกลแท้โอ้ย บ่ได้กินดอก บ่ได้กินดอกพี่น้อง หมากกระเล็บแมวหมากกระเทวสุกนี่มันอยู่สูงโพด อันสุกมันก็เอาบ่ได้อันดิบก็อยู่นี่แหละครับ กินไปกระสมครับผมเดี๋ยวไปตัดไม้ไผ่ดีกว่าครับพี่น้อง อีย่อ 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 ได้แล้วครับพี่น้องครับ ได้แล้วพี่น้องได้แล้วครับได้แล้วครับ